สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะ วันนี้ดูดีขึ้นมาใช่ไหมคะ พอดีจะออกไปตลาดทุกค่ะทุกคน ก็เลยเออ อันนี้ก็คือที่แปะสิวนะทุกคน ที่แปะสิวก็ดีนะทุกคนกบได้มาจากเมืองไทยเนาะกบซื้อ กบยังเสียดายอยู่เลยว่าทำไมกบซื้อมาน้อยจังทุกคนมันก็ช่วยเพราะว่ากบอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนแพ้แพ้ง่าย หน้าก็คือแบบว่าสิวขึ้นง่ายทุกคน ก็มีเรื่องมาเมาท์มอยพูดคุยนะคะ ทุกคนจ๋าสองอย่างสองเรื่องเนาะก็คือเรื่องแรกก็คืออย่างที่ทุกคนพอจะทราบ กบอะคิดที่จะทิ้งสามีนะ คิดจะทิ้งคุณอำนาจนะทุกคน ก็อย่างที่บอกเนาะพ่อก็ไม่สบายถูกไหม พ่อไม่สบายแล้วทีนี้กบก็เลยคิดว่าเออทิ้งคุณอำนาจดีกว่าให้ทิ้งให้คุณอำนาจมาคนเดียว แล้วก็วันก่อนนั่งกินข้าวด้วยกัน อยู่ๆคุณอำนาจก็บอกว่าที่รักดีแล้วไม่ทิ้งฉันอะไรแบบเนี้ยคือถ้าทิ้งฉันฉันจะกินยังจะกินอยู่ยังไง คือแกก็อาจจะพูดโจ๊กแต่ถามว่าถ้าทิ้งแกแล้วอ่ะทิ้งได้ไหมทิ้งได้นะกบคิดว่าก็ทิ้งแกได้แหละ แต่เพียงแต่ว่าพอฟังแล้วก็เออบางครั้งกบก็ก็คิดในมุมของตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า หมายความว่าเราจะพ่อเราก็ห่วงแต่ว่าเนื่องด้วยบทบาทแต่ละครอบครัวเนาะทุกคนมันอาจจะกบก็อาจจะคิดในมุมของกบว่าเออกบก็อยากอยู่กับพ่อนะกบก็อยากอยู่กับพ่อแต่คุณอำนาจก็คิดในอีกมุมนึงว่าโอเคก็อยากให้เมียอยู่กับพ่อแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวอ่ะเขาจะใช้ชีวิตอยู่แบบไหนเพราะว่ากบกับคุณอำนาจเนี่ยเหมือนตัวติดกันนะคะกบอยู่กับอยู่อเมริกาเนี่ยเราเคยห่างกันแค่สองวันในขณะที่กบอยู่ในประเทศอเมริกาเนี่ยมาสิบ สิบ สิบเอ็ดปีเนาะย่างเข้าสิบเอ็ดปีแล้วแหละกบก็คือไม่เคยห่างกับคุณอำนาจมีครั้งหนึ่งที่เราห่างกันก็คือวันที่เราบวชวันที่เราบวชให้แม่คุณอำนาจเนาะแม่คุณอำนาจเสียที่นี่กบก็ไปบวชเราบวชก็จริงเรานอนห่างกันก็จริงแต่เราอยู่ในวัดเดียวกันคุณอำนาจบวชพระกบบวชชีนะก็คือความห่างก็คือหมายความว่าแยกห้องนอนนะทุกคนทีนี้พอคิดไปอีกมุมมุมของคุณอำนาจมันก็อาจจะเออมันก็จริงเนาะเขาแต่เขาไม่ได้หมายความว่าให้ให้กบทิ้งเขานะเอ้ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยากให้กบทิ้งเขาเขาก็อยากให้กบเป็นไปดูแลพ่อนั่นแหละแต่หมายความเปรียบเทียบว่าถ้าถ้ากบทิ้งเขาแล้วเขาจะ อยู่ยังไงอะไรความคิดของเขา แต่กบก็เออ ก็ทุกคนก็มีภาระหน้าที่กบก็เออคิดไปคิดมาก็ดีแล้วแหละตามคุณอำนาจกลับมา ส่วนเรื่องพ่อเราก็ อ่าสามารถติดต่อคุยกับแม่ได้ คุยกับแม่ได้คุยกับ พ่อได้มันก็เลยแบบว่าเออทำให้เรารู้สึกว่าเออเราคิดถูกแล้วแหละที่เราไม่ทิ้งคุณอำนาจ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งทุกคนกบคิดว่า กบอะ แบบกบว่า อาจจะอาจจะ อาจจะเครียดอะไรแบบเนี้ยทุกคน เชื่อไหมว่า มีอยู่สองข้อนะก่อนที่กบจะไปเมืองไทยก็คือประจำเดือนของกบอะ หาย กบคิดว่า เป็นวัยทองแน่นอนก็คือหมดประจำเดือนแน่นอนทุกคน ก็กบไปเมืองไทยเดือนกันยาเนาะคือจากเดือนกันยาไม่มา ตุลาไม่มาพฤศจิกา สองเดือนที่ผ่านมาก็คือหมายความว่าตอนที่กบอยู่เมืองไทยเนาะ คิดว่ายังไงกบก็เป็นวัยทองแล้วแหละเพราะว่า กบรู้สึกว่ามันหาย คือท้องน่ะไม่ท้องแน่นอนกบ กบไม่ท้องแน่นอนกบมั่นใจ แต่ว่าการที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ย กบคิดว่ากบเป็นวัยทองเพราะว่ากบสี่สิบสามแล้วใช่ไหม ก็เลยไม่ไม่ได้คิดอะไร เสร็จอยู่ๆกบมาถึงอเมริกาเอ้า <laughs> ประจำเดือนมาเฉยเลย แค่วัดแค่ขาดอีกหนึ่งวันก็คือสามเดือนทุกคนประจำเดือนกบมากบงงมากกบคิดว่า <coughs> กบทำใจแล้วแหละว่ากบจะเป็นวัยทองเพราะว่าประจำเดือนเรามันไม่มาสามเดือนมันเป็นไปได้ยังไง ก็ปรึกษา ปรึกษาเพื่อนอะไรแบบนี้เพื่อนก็ประมาณอายุคร่าวๆใกล้ๆกันก็เออหมดประจำเดือนเออก็คิดว่าเอาอยู่ๆประจำเดือนมาเฉยกบคิดไปคิดมาอาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดก็มีส่วนทุกคนความเครียดความ ร่างกายของเรามันพอเราเครียดแล้วอ่ะมัน ร่างกายมันปรับสมดุลในร่างกาย ในร่างกายไม่ไม่ไม่ได้อ่ะทุกคนก็เลยแบบว่าเออมันทำมันส่งผลให้ ประจำเดือนของเราขาดหายหรือเปล่าแต่คุณอำนาจไม่ได้คิดไม่ได้คิดเหมือนที่กบคิดคุณอำนาจคิดว่ากบท้อง <laughs> คุณอำนาจคิดว่ากบท้อง แต่ว่าดีแล้วแหละอย่างที่บอก กบถ้ากบท้องกบต้องเครียดแน่ๆเลยแบบว่าหนึ่งอายุมากด้วยสี่สิบสาม สอง อยู่ในสถานการณ์แบบนี้กบก็คงจะเครียดขึ้นมากว่าเดิมอีกแล้วสาม คิดไม่ออกเลย ถ้าถ้ามีลูกก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบไหน บางครั้งก็คิดไม่ออก ถามว่าอยากมีไหม คุณอำนาจเขาอยากมีอยู่แล้ว แต่กบก็คิดไม่ออกเลยว่าถ้ากบมีลูกมันจะเป็นยังไงนะทุกคน แต่ดีแล้วแหละ ที่ ที่ ที่ไม่มี เพราะว่า เพราะว่าก็คือประจำเดือนก็คือมาแล้ว เป็นไปได้ยังไงสามเดือนไม่มาทุกคน มีใครเป็นเหมือนกบบ้าง คอมเมนต์ให้กบ มาเล่ามาแชร์ให้กบ มาเล่ามาแชร์กันนะ ถ้าแบบว่าใครที่เป็นประจำ ใครที่ประจำเดือนขาดนานเหมือนกบอะ แล้วแบบ ขาดไปแล้วมาหรือว่าขาดไปแล้วเป็นวัยทองเลย มาแบ่งปันแชร์ให้กบฟัง มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะ ทุกคนมาคอมเมนต์ เพราะว่ากบก็ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่ก็คือ ครั้งแรกที่เป็นประสบการณ์ที่ เอ๊ะ ท้องหรือวัยทอง ท้องหรือวัยทอง แต่จริงๆก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งคู่นะ ไม่ใช่ทั้งวัยทอง แล้วก็ไม่ใช่ท้อง กลายเป็นอาจจะนั่นแหละ กบคิดว่าคุณอำนาจบอกว่าที่แรกเราไปหาหมอที่นี่กันไหม กบก็ คุณอำนาจก็อยากให้ไปเช็คทุกคน บอกว่าที่แรกเราไปหาหมอไหม เราไปหาให้หมอตรวจดูว่าเพราะอะไรอะไรแบบนี้ นางก็คิดว่าเมียท้องแล้ว เราไม่มีลูก แล้วก็ประจำเดือนก็มาอะไรแบบเนี้ย ทุกคนเข้าใจความหมายไหม นางคิดว่ากบ ตอนแรกนางคิดว่ากบท้อง แล้วก็ประจำเดือนมาก็คือไม่ท้องแล้ว นางก็เลยแบบเป็นกังวลใจว่า มีปัญหาอะไรในร่างกายกบหรือเปล่า เออ นางก็เป็นกังวลแหละทุกคน ยิ่งช่วงนี้กบก็มีเรื่องให้คิดเยอะ ก็ไม่อยากให้คุณอำนาจแบบ เศร้า บางครั้งกบเศร้าอ่ะ คุณอำนาจก็เศร้าไปด้วยเนี่ย เขาก็ต้องทำงานถูกไหม กบก็พยายามจะแยกแยะว่าอันนี้คือส่วนที่กบเศร้า แบบเป็นห่วงความเศร้าก็คือเป็นห่วงพ่อแล้วแหละ อะไรแบบเนี้ย กังวลใจอะไรแบบเนี้ย แต่กบก็ต้องกลับมา ดูแลเทคแคร์คุณอำนาจให้มันแบบให้ชีวิตครอบครัวเป็นปกติเนาะ จะมาใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยไปแบบเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันเศร้าไป ไปเลยอะไรแบบเนี้ยทุกคน นั่นแหละกบก็ ขอบคุณมากๆนะทุกคนที่แบบว่า มาเป็นกำลังใจให้กบเสมอเนี่ย มารับฟังนู่นนี่นั่นที่กบเล่าก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ก็ช่วงนี้อากาศบ้านเราก็หนาว ที่นี่ก็หนาว ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย